ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นะ และฝากกดติดตามนะครับช่องลุงเรือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องสมาคม Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับสองช่องนี้นะครับเป็นช่องเครือข่ายนะครับ ของทางช่องธนพัฒน์ ชาแนลนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาททุกปีทุกพศนะครับ นะ แล้วก็จะมาให้แนะนำนะครับ คำแนะนำนะเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะที่โดนดัดแปลงนะครับที่โดนดัดแปลง ของปีสี่สิบนะครับลักษณะดัดแปลงกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอ อัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ มีรายการอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับก็มี อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อี พี เหล่านี้นะครับ นะทั้งหมดนี้นะครับ อี พี ก็ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับนะยังเปิดรับซื้ออยู่พี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตาม อี พี ที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญนะฮะตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะฮะ ถ้าเกิดปิดไปแล้วนะจะเสียความรู้สึกกันนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันวันนี้นะครับ นะ เราจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะ จะมาแนะนำนะชี้นำให้ดูนะลักษณะเหรียญนะครับ ห้าบาทนะ ปีสี่สิบนะครับ นะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะถูกดัดแปลงนะครับถูกดัดแปลงนะครับ นะ ถูกดัดแปลงมานะครับจากปีห้าสิบนะครับ นะ นะ ได้เจียด้านบนออกนะครับนะขมวดเลขห้านะครับด้านบนนะฮะ ได้เจียเลขห้าออกเป็นเลขสี่นะครับ เพื่อจะให้เป็นเหรียญที่ ติดอันดับนะติดอันดับเหรียญยอดนิยมหายากนะครับที่มีราคานะครับ นะเพราะว่าเหรียญปีสี่สิบนะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับเหรียญหายากนะครับ นะ นะครับ และมีราคาเล่นหากันแพงมากนะครับนะ กลุ่มมิจฉาชีพนะครับก็ได้พยายามนะครับ ขูดเจียลบนะครับ นะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อจะได้ให้เหรียญ ของเขานั้นนะมีราคานะครับ นะครับ ผมจึงทำคลิปมาแนะนำและเตือนให้พี่น้องนักสะสมนะครับ นะก่อนจะเก็บสะสมหรือก่อนจะซื้อเข้ามานะครับ หัดสังเกตดูให้ชัดเจนก่อนนะครับ นะ นะครับหัดสังเกตดูให้ชัดเจนก่อนนะครับ อย่างเลขห้านะครับ ที่เจียหัวเลขห้าด้านบนออกนะครับหัวขมวดนะครับ ให้มาเป็นเลขสี่นั้นนะครับ การสังเกตดูดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับ เพราะว่าเลขสี่นะครับเลขสี่ปกติธรรมดาแล้วนะครับ หางจะสั้นนะครับหางจะสั้นนะครับ นะ จะไม่หางยาวหางยาวนะครับจะหางไม่ยาวนะครับ นะครับจะหางไม่ยาวนะครับ นะครับ นั่นคือจุดสังเกตนะครับจุดสังเกต หางเลขสี่กับหางเลขห้านั้นฮะหางเลขสี่จะสั้นกว่านะครับ ถ้าเจียขมวดหัวออกแล้วนะครับนะฮะ หางยังยาวอยู่นั่นคือแสดงว่าได้เจียออกนะครับปกตินะแสดงว่าเป็นเลขห้าอยู่นะครับแล้วเจียออก นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปีสี่สิบนะครับแบบปกติแบบแท้นะครับ เลขสี่นะครับให้สังเกตดูนะครับหางจะสั้นกว่าเลขห้านะครับ นะ นะครับ นี่คือข้อจุดสังเกตนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับนะ เลยมาแนะนำให้ พี่น้องนักสะสมนะครับได้เรียนรู้กันนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงประกาศรับซื้อนะครับวันนี้นะครับ นะ เรามาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ รัชกาลที่สิบนะครับ ทุกปีพศนะครับทุกปีพศเลยนะครับ ให้ราคานะครับให้ราคาขั้นต่ำตั้งแต่สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาท สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะฮะทุกปีทุกพศนะครับ รบกวนนะครับพี่น้องนักสะสมนะครับ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะจะได้เข้าใจนะครับ เรามาซื้อทุกปีทุกพศแบบไหนกันนะครับ นะทั้งสองรัชกาลเลยนะครับทั้งรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่ทางสตูลทางนครศรีธรรมราชนะครับทางพัทลุงนะครับ นะสุราษฎร์ธานีนะครับกระบี่นะฮะ นะครับระยองจันตราดนะครับ นะ สุโขทัยพิษณุโลกนะครับกำแพงเพชรนะนครสวรรค์นะครับ สระบุรีนะครับ นะ อุดรธานีนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษกาฬสินธุ์นะครับ นะอุบลราชธานีร้อยเอ็ดนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับนะคุณพี่จักรพงศ์นะครับคุณพี่สุคนนะครับคุณพี่อมรรัตน์นะครับ นะครับ ครับมาดูเหรียญสิบบาทอ่าเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบกันก่อนครับ นะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะ วันนี้เรามากะเรามาประกาศรับซื้อนะครับ รัชกาลที่สิบรัชกาลที่เก้านะครับทุกปีพศนะครับที่มีลักษณะนะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะ นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะครับ ดูกันนะครับเหรียญรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ก็เป็นพระเศียรตรงเช่นกันนะครับ นะ นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ เหรียญนี้นะครับ นะครับต้องให้เครดิตนะครับ ทางพี่ ทองบ้วนนะครับนะ ช่องสมาคมชาแนลนะครับที่ส่งเหรียญเข้ามาขายแบ่งปันให้กับทางช่องธนพัฒน์นะครับ นะ นะครับ นะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นะ ทางช่องสมาคมชาแนลนะครับ ที่แบ่งปันเหรียญนี้มานะครับ นะ ครับมาดูอีกกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับมาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะลักษณะเหรียญรัชกาลที่เก้าเช่นกันนะครับรัชกาลที่เก้าเช่นกันนะครับ นะ นี่คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดเป็นพระเศียรตรงเช่นกันนะครับ นะ ก็ฝากนะครับฝากพี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะถ้าพบเจอนะครับเหรียญนะ ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับไม่ว่ารัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่สิบนะครับทุกปีทุกพศนะครับเราประกาศรับซื้อนะครับให้ราคาสามร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ขึ้นอยู่สภาพความสวยงามของผิวเหรียญนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะจงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ